5 อันดับนักเตะที่สร้างโอกาสมากที่สุดใน FIFA Club World Cup 2025 หลังจบรอบแบ่งกลุ่ม
แม้จะไม่ได้เป็นคนยิงประตูเอง แต่พวกเขาคือเบื้องหลังของเกมรุกที่อันตรายที่สุดใน Club World Cup 2025
นี่คือ 5 นักเตะที่สร้างโอกาสให้เพื่อนมากที่สุดหลังจบรอบแบ่งกลุ่ม อันดับ 5 โยชัว คิมมิก
มิดฟิลด์ตัวรับจากบาเยิร์นมิวนิก
สร้างโอกาสได้ 8 ครั้ง คิดเป็น 3.2 ครั้งต่อเกม
อันดับ 4 ราฟาเอล วีกา
ตัวรุกจากพัลเมรัสที่มีค่าเฉลี่ยสร้างโอกาสสูงถึง 6.3 ครั้งต่อเกม
แม้จะลงเล่นน้อยแต่ก็สร้างโอกาสได้ถึง 8 ครั้ง
อันดับ 3 มาร์กอส อากุนยา วิงแบ็กซ้ายจอมบุกจากริเวอร์เพลท
สร้างโอกาส 9 ครั้ง เฉลี่ย 3.0 ครั้งต่อเกม
อันดับ 2 เอเลียส มอนเทียล
ดาวรุ่งวัย 19 ปีจากปาชูกาทำเซอร์ไพรส์ติดอันดับ
ด้วยสถิติ 10 โอกาสจากแดนกลางกับค่าเฉลี่ย 3.4 ครั้งต่อเกม
อันดับ 1 นิโคโล บาเรล่า
ผู้นำของชาร์ตนี้คือมิดฟิลด์คนสำคัญของอินเตอร์มิลาน
สร้างโอกาสถึง 11 ครั้ง เฉลี่ยต่อเกมสูงถึง 4.1 ครั้ง
หากชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ